พีคพีคแม่จะให้หา number 9 9 number 9
นายอยู่นี่
จับคู่ หันไปทางนู้น หาคู่มัน หยิบมา 9 เอามาให้แม่ เอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ อันที่เสร็จแล้วมาวางไว้ตรงนี้ โอเค very good ต่อไป หา number 4 จับคู่ หาคู่มัน
นี่
จับคู่กันค่ะ จับคู่กันเสร็จแล้วมาวางตรงนี้ให้เรียบร้อยแบบนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้ อ่ะ วางให้เรียบร้อย ถึงจะแปลว่าเสร็จ Very good วางไว้ตรงนี้ คราวนี้หา number 3 number 3 number 3
Three นั่น
ดูใหม่ number 3
Three นี่
อันนี้อะไร เออ ไปหยิบ
ไม่ใช่ three
หยิบค่ะ
seven
แม่จะเอา number 3 ก่อนนะลูก เราก็ต้องเล่นตามเกมสิ แม่เป็นคนบอกว่าเอาเลขอะไรอ่ะ หนูจะเอาเซเว่นก่อนหรือไง อ่ะจะเอาเซเว่นก็ได้ไปจับคู่มัน seven โอเค very good อ่ะ number ต่อไปอยากเอาอะไร พูด
Nine.
nine nine เอาไปแล้วไง อันนั้นมัน three จับคู่สิ three อยู่ไหน
เอาหนีก็
อันนั้นอะไร number อะไร
มาเลย
number อะไร
two
eight number 8 ไปหา eight จิหาคู่มัน
นี่
Number 8
อันไหนว่าว้าวมัน
นั่นแหละว่ามัน
ไม่ใช่ทางนี้หรอ
ไม่ใช่หรอก ทีนี้ไหนดู number 5 สิ five five หา number 5
นี่เอาอันนี้ก่อน
โอเค
มันมีปัญหา
ไม่มีปัญหา แล้วก็ไปเอาอีกข้างหนึ่งมา five well done five โอเค หนูจะเอาอะไรต่อ
อยากเอา
Two number two อยู่ไหน
อยากเอาหนึ่ง
โอเค ไปเอาคู่มันมา Number two, number two. Good job. ต่อไป number six ใครหา number six ได้บ้างนะ Number six.
เล็บยาว
เออเดี๋ยวตัดให้ Number six.
เอาลงไปอ่ะ
ทิ้งมันไปลูก
ทู
Number six ค่ะ
เอาเลขนี้ก่อน
อันนั้น number อะไร
หนึ่ง
One ใช่ เลขหนึ่ง one
วาง
อือฮึ
ไม่เสร็จแล้ว
ค่ะ
ต่อไป
Number six.
ชิค
อืม คู่มันอยู่ไหน Six. Good job. อันสุดท้ายแล้ว Last one, number three, number three. Well done. Woo.
แม่มาเล่นทำกลางเดินมา
โอเคค่ะ.